ธรรมวินัยไม่สามารถที่จะรับรองไว้ได้เลย พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นนั่นผิดพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นผิดสอนอย่างนั้นไม่ถูก เห็นนรกไม่มีสวรรค์ไม่มี บาปไม่มีบุญไม่มีเทบุตรเทวดาเปรตผี อะไรภูตผีต่างๆนี้ไม่มีนี่คือลบล้างศาสนาก็หมายถึงแสดงออกมาจากความโง่เง่าของตัวเองมืดบอดของตัวเองนั่น แล้วคนตาดีใครจะไปเชื่อได้ เชื่อคนตาบอดโกหก คนโง่คนฉลาดจะไปเชื่อคนโง่ได้หรือ คนฉลาดจะเชื่อคนโง่นี่หายากมากแทบไม่มี คนตาดีเชื่อคนตาบอดมีได้ที่ไหนคนหูดีเชื่อคนหูหนวกก็เชื่อเป็นไปไม่ได้ หลักธรรมของพระเจ้าเอามาจากความฉลาดแหลมคมของพระองค์แท้ เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ผุดผ่องหาที่ตำหนิไม่ได้เลย รู้สิ่งใดก็รู้ด้วย พระญาณหรือพระปัญญา ปรีชาสามารถจริงๆไม่ใช่รู้แบบสุ่มแบบเดาเหมือนโลกที่มีกิเลสอันเป็นเครื่องสุ่มเดาเต็มอยู่ในหัวใจนี้แสดงมาอะไรมีแต่เรื่อง รูปคำคำหาความแน่นอนไม่ได้ แล้วเราจะเอานี้ไปเป็นแบบฉบับสอนโลกและแบบฉบับ สอนผู้ใดได้สอนตัวเองก็ยังสอนไม่ได้แบบนี้มีแต่ทำลายตัวเองโดยลำดับลำดับ นี่เป็นอย่างนี้ เพราะของแต่ละอย่างอย่างมันมี เครื่องรับกันมันถึงจะรับได้ คิดดูที่อย่างก่อนวิทยุโทรทัศน์มันมีได้ไงมันไม่เห็นมีแต่ก่อน เดี๋ยวนี้มันเป็นสิ่งอะไรที่นั่นมันมีมาจากมันเป็นมาได้จากของมีอยู่ ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ไม่มี ขอแต่ปรับปรุงให้มันถูกกับสิ่งที่มีอยู่มันก็เห็นมันก็รู้ได้แค่นั้นเอง แล้วปิดได้หรือสิ่งที่มีอยู่เหล่านั้น แต่ก่อนเราไม่มีเครื่องฟังก็ฟังไม่ได้เช่นวิทยุไม่เราไม่สามารถ ปรับปรุงเครื่อง สร้างเครื่องขึ้นมารับมันก็รับไม่ได้โทรทัศน์มันก็รับไม่ได้ เดี๋ยวนี้ทำที่ไหนมันรับได้หมดดูสิ อะไรนะเชื่อไหมล่ะอย่างปัจจุบันนี้ก็เห็นได้ชัดอยู่แล้ว นี่ออกมาจากคนโง่หรือออกมาจากคนฉลาดเรื่องเหล่านี้ เพียงโลกเขาฉลาดเขาก็เห็นทำให้แปลกจากเราผู้เป็นคนโง่อย่างนี้ เห็นได้อย่างชัดๆและเหตุใดพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้เหนือโลกอีกด้วยแล้วและธรรมก็เป็นธรรมเหนือโลกด้วยแล้ว ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ แล้วเราจะไปเอื้อมเอาธรรมมาเหยียบย่ำทำลายได้ด้วยความมืดบอดของเรานี้ได้หรือ มันถูกต้องเลย นี่เพียงเท่านี้ก็สลดสังเวชเราฟัง ที่เขาพูดอย่างนั้นมีแต่ความสลดสังเวชโอ้โปรดไม่ได้สัตว์จำพวกนี้เท่านั้นแหละ ขายทางธรรมของพระเจ้านี่ ครอบไม่ได้แล้วหมด วิสัยถ้าเป็นโรคก็ โรคประเภท ICU คอยแต่ลมหายใจมันจะหมดไปเท่านั้นเอง ไม่มีทางแก้ไขเยียวยาอย่างอื่นให้หายได้เลย ประเภทลบบุญลบบาปลบนรกสวรรค์ นิพพานลบ ภูตผีอะไรที่มีอยู่ตามธรรมชาติของมันเหล่านี้ ให้เป็นของสูญหายไปหมดไม่มี ก็แสดงว่าคนนั้นหาสาระอะไรไม่ได้เลยหมด ความหมายมันจะมีชีวิตอยู่เหลือแต่ลมหายใจฟอดฟอดฟอดเท่านั้นเอง มันไม่ยอมรับ ตาม สิ่งตามขั้น ตอนของสิ่งที่มีตามเพศตามภูมิ คิดดูช้างกับคน อะไรใหญ่กว่ากันโตกันทีนี้ แล้วคนกับหนูนั่น อะไรโตกันรับเราปฏิเสธมันได้ไหม หนูมันตัวเล็กคนมันตัวใหญ่ ช้างมันตัวใหญ่กว่าคน พวกยุงพวก หมัดพวกเห็บเหล่านี้มันตัวเล็ก กว่าคนเห็นไหมได้ไหม มันเป็นขั้นตอนขั้นตอนของมันอยู่อย่างนั้นแล้วยิ่งที่สุดแล้วเชื้อโรค เช่น เชื้ออหิวาเป็นต้น เราจะสามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อได้ไหมเราปฏิเสธว่า เชื้อโรคนี้ไม่มีได้ไหม ใครปฏิเสธว่าเชื้อโรคไม่มีก็เอาน้ำที่เต็มไปด้วยโรคอหิวานั้นมากินลองดูที่มันตายนี่ นะเราพิจารณาสิ ในเชื้อโรคนี้มีอะไรจะเป็นนิสัยที่จะตรวจได้รู้ได้เห็นได้ นะก็กล้องหน่อยสิว่าไงไม่ใช่ตาเนื้อเฉย ต้องใช้เครื่องนั่น อันนี้พวกกายทิพย์ก็เหมือนกันก็ใช้ตาทิพย์เลยสิ เสียงทิพย์ก็ใช้หูทิพย์เลยสินั่นมีเครื่องเรามีแต่หูหนัง แล้วยังบอดยังหนวกด้วยตาเนื้อนี่ก็ยังฝ้าฟางด้วยแล้วจะไปอวดดีกว่าพระพุทธเจ้าได้ไง นี่นะสินี่เรามนุษย์เราโง่เท่าไรมันยิ่งอวดฉลาดคนเรา คนฉลาดจริงๆไม่อวด หนูตั้งแต่กิเลสความโลภความโกรธความหลงมันเผาหัวใจอยู่ยังว่าถือเป็นของดีได้ทั้งที่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านขยะแขยงที่สุดทีเดียว เราก็ยังถือเป็นของดีมันต่างกันอย่างไรระหว่างพระอรหันต์ท่านกับพวกเรา ความโลภเราถือเป็นของดีได้โลภเท่าไรยิ่งดีโลภเอาคนอื่นของคนอื่นได้ยิ่งดีคดโกงรีดไถคนอื่นได้ด้วยอำนาจ ป่าป่าเป็นเถื่อนของตน แบบเปรตแบบผีแบบยักษ์ของตนเองได้ยิ่งดียิ่งดียิ่งดี ได้โกรธใครแล้วก็ยิ่งดี นี่นะที่ หลงไปจนกระทั่งวันตายยิ่งดี มันเป็นอย่างนี้มีแต่เรื่องยิ่งดียิ่งดีถ้าเป็นของชั่วแล้วมันว่ายิ่งดีทั้งนั้นถ้าเป็นของดีแล้วมันมาเป็นของชั่วมันกลับตาลปัตรกัน นี่แหละคนดีคนชั่วมันผิดกันอย่างนี้ เราดูเอาขี้หมาเข้าใจว่าหอมไปแล้ว ต่อไปจะเอาขี้หมามากินจะ ข้าวน้ำอาหารทั้งหลายที่เคยเป็นอาหารมนุษย์นี่จะไม่ยอมกิน แต่ปฏิเสธไปแล้วนี่ ว่าไง เมื่อมัน จิตใจมันต่ำหนักเข้าหนักเข้ามันจะเป็นอย่างนั้น อะไรเป็นของชั่วมันเสกสรรขึ้นมาเป็นของดีอะไรเป็นของดีมันเหยียบย่ำทลายเป็นของชั่วทีนี้ก็เหลือตั้งแต่ขี้หมาอะไรมันกินมนุษย์เราที่มันฉลาด มนุษย์ฉลาด แบบลบล้างความจริงต้องกินขี้หมา ทั้งที่โลกก็ไม่กิน มันชอบงั้นอยู่ว่าไงกรรมของมัน เนี่ยการสอนเพื่อความฉลาดให้ฉลาดมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์ กิเลสเป็นของมีอยู่นั่นเห็นชัดๆอย่างนี้โลภมีอยู่โกรธมีอยู่หลงมีอยู่เป็นคู่เคียงกันกับบาปกับบุญธรรมมีอยู่นั่น ว่าไงความโลภความโกรธความหลงเป็นฝ่ายชั่วธรรมเป็นฝ่ายดีเป็นเครื่องแก้กิเลสนั่นมันมีเป็นคู่เป็นคู่กันอย่างนี้ปฏิเสธไปได้ที่ไหนมันมีอยู่กับตัวทุกคนถ้าเราไม่มีใครเคยโลภไหมสงสัยได้ยังไง ใครเคยโกรธไหม สงสัยได้ยังไง มันมีอยู่ทุกคนใครหลงไหมเคยหลงไหมสงสัยได้ยังไงนี่ แล้วทำแก้ความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นอย่างหนึ่งเรายังไม่เข้าใจเพราะเรายังไม่ทราบว่าธรรมเป็นอย่างไร นอกจากผู้เหนือเราเท่านั้นจึงจะสามารถ นำธรรมนั้นมาแก้สิ่งลามกสกปรกทั้งหลายนี้ได้แล้วประกาศสอนให้โลกทั้งหลายได้ทราบทุกวันนี้ที่เรียกว่าศาสนธรรมก็หมายถึงน้ำที่สะอาดสำหรับชำระล้างสิ่งที่สกปรกอยู่ภายในหัวใจของสัตว์นั่นแหละ แล้วมีไหมล่ะสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราปฏิเสธได้ไหม แล้วถ้าปฏิเสธอันนี้ไม่ได้ปฏิเสธบาปบุญได้อย่างไร เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของบาปของบุญทั้งนั้น กรรมคำว่ากรรมหมายถึงการกระทำคิดปรุงทางจิตใจดีชั่วกลางๆเรียกว่ากรรมทั้งนั้นนั่นผลเกิดขึ้นจากความคิดความปรุง เกิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะปฏิเสธวิบากคือดีชั่วสุขทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นจากความคิดปรุงดีชั่วนั้นได้อย่างไร มันเห็นที่ชัดๆอย่างนี้ดูในตัวของเรานี่เราจะลบกันลบตัวของเราเลยทำลายบาป บุญทำลายศาสนธรรมทำลายตัวของตนเหรอที่ทำลายที่ไหนเราจะเอาความวิเศษวิโสมาจากไหนในการทำลาย ศาสนธรรมหรือทำลายความจริงซึ่งเป็นการทำลายตน พยายามสอนทุกแง่ทุกมุมอยากให้หมู่เพื่อนมีความเฉลียวฉลาด มันละเอียดมากนะกิเลสนะ โอ้โห เรื่อง สติปัญญาเป็นของสำคัญมากอย่าเห็นว่าเป็นของเล่นนะ ผมสอนอยู่ทุกเวลาไม่เคยปราศจากเรื่องของสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนเอาตายก็ตายเถอะตายในวงความภาคเพียร ไม่มีใครกุศลาเราความฉลาดของเรากุศลาเราเองแล้วกุศลาแปลว่าความฉลาด เราจะไปหวังเรื่องตายแล้วจะให้มีใครมากุศลาธรรมะกุศลาธรรมะเป่าหูมันไปนั่นแหละเอาความจริงดับมันลงไปนี่ความโง่อยู่ตรงไหนฮะผิดความฉลาดขึ้นมา เอาความฉลาดมาแก้ความโง่แก้ความโง่ได้เป็นลำดับแล้วนั่นแหละที่ว่าเราท่องกุศลาได้โดยลำดับแก้ความโง่หมดจากหัวใจแล้วนั่นแหละมหากุศลา จอมฉลาดอยู่ที่นั่น แก้ที่ตรงนี้ไปตื่นอะไรตื่นโลกตื่นสงสาร ขนบธรรมเนียมอะไรอะไรว่ากันไปโดยไม่หาความจริงทำเป็นพิธีกันไปนั่นตายที่ไหนแห่กันไปกุศลธรรมากุศลธรรมาไม่สนใจกุศลธรรมาความฉลาดที่จะแก้ตัวเอง เราจึงได้พูดตรงๆว่า เมื่อเราตายอย่านิมนต์พระมากุศลาให้ท่านลำบากนะเราบอกตรงๆเลยอย่างนี้เราพูดมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราพูดด้วยความจริงด้วยความอาถรรพ์ไม่ได้พูดด้วยความท้าทายผู้หนึ่งผู้ใดทั้งนั้น ซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่เคยพูดอย่างนี้ เวลาเราพยายามสร้างกุศลธรรมาขึ้นภายในจิตใจคือความฉลาด สร้างสติสร้างปัญญาศรัทธาความเพียรขึ้นมาแก้ตัวไหนมันโง่กิเลสทุกตัว มันเป็นเรื่องให้เราโง่ทั้งนั้นแต่ตัวกิเลสมันฉลาดเพราะฉะนั้นจึงแก้เรื่องให้เราโง่นี้ออกไปออกไปเราก็เป็นผู้ฉลาดขึ้นมาด้วยกุศลของเรา จะว่าไง แต่มันจนหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจเลยแล้วกุศลไม่กุศลไม่มีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรอันนั้นเป็นเรื่องสมมติหนึ่งต่างหากขอให้ตัวจริงบริสุทธิ์เถิด อยู่ไหนอยู่ได้ตายไหนตายได้หมดเลย ไม่ห่วงไปยายอะไรเรื่องความเป็นความตายเป็นของธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกเลย ขอให้เรียนให้ถึงความจริงความตายไม่เห็นมีความหมายอะไร มันตั้งมันขึ้นมาตามเรื่องสมมติของความเกิด อยากเกิดแต่ไม่อยากตายเป็นไปได้หรืออยากเกิดกับอยากตายมันก็เป็นอันเดียวกัน ออกมาจากเงื่อนเดียวกันความเกิดเป็นสาเหตุให้ตายเนี่ยถ้าเราไม่อยากเกิดถ้าเราไม่อยากตายก็พยายามแก้ไขอย่าให้มันเกิดออกมาสิ เมื่อต้นมันมีอยู่แล้วจะประดับมันได้ยังไงมันก็ต้องตายต้นเหตุมันคือเกิด ตายเป็นคู่เคียงกันซึ่งเป็นผลออกมาจากวิบากอันนี้ที่เกิดมาแล้วนะ และแก้หัวใจที่เป็นตัวพืชสำคัญตัวเชื้อสำคัญ มันจะก่อภพก่อกำเนิดต่อไปอีกอัตภาพนี้ยังไงก็เท่านั้นแหละแก้ไม่ได้ แก้ให้มันตายไม่ได้มันเกิดมาแล้วนี่เป็นวิบากเห็นชัดเจนคือผลของวัฏฏะ ผลของกิเลสมันสร้างวัฏวนให้สัตว์โลกสร้างกองทุกข์ร้อนในร่างกายของสัตว์นี่ส่วนไหนที่มันหาความสุขนี้ได้นี่แหละมีไหมไม่เห็นมีว่ามีความสุขความสุขมันสุขที่ตรงไหนเกี่ยวกับร่างกายผมพิจารณาดูแล้วมันไม่เห็นมีนอกจากอยู่ธรรมดาธรรมดาก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา อยู่ธรรมดาแล้วก็หิวนั่นแล้วหิวนี่ เจ็บนั่นปวดนี่เวลาไม่เจ็บไม่ปวดปกติก็ว่ามันสุขมันไม่ได้สุขมันอยู่เฉยๆธรรมดานี่แหละจิตต่างหากเป็นผู้สุขเป็นผู้ทุกข์ ถ้าจิตอยู่ไม่เป็นสุขจิตก็เป็นทุกข์ จิตสุขสนมันนั่นมันนี่เรื่อย เพราะอำนาจของกิเลสมันฉุดมันลากไปให้คิดให้ปรุงให้เกาะให้เกี่ยวให้ยึดให้ถือให้จับนั่นจับโน้นจับนี้ไฟอะไรไม่ว่าละ ซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสนะมันต้องเป็นอย่างนั้น ลากแต่สัตว์ลงจมลงไปโดยลำดับ ถ้าไม่มีธรรมจิตลากขึ้นมาไม่ได้เพราะจึงสร้างธรรมขึ้นให้มันเต็มจิตใจ พิจารณาอะไรให้มันจริงสิ ดูอะไรให้ดูจริงด้วยสติด้วยปัญญาจดจ่อกับนั่นจริงๆอ้าวกำหนดร่างกายส่วนไหนท่านว่ามันเป็นอสุภะอย่างนี้เป็นต้นนะ อสุภะท่านมันอยู่ที่ตรงไหนมันอยู่หมดทั้งตัวแต่เราไม่ดูสติมันเลื่อนลอยจิตใจมันเลื่อนลอย สติมันขาดขาดจมจมไปปัญญาก็ไม่มีนอนจมไม่ทราบอยู่ที่ไหนปัญญาได้ยินแต่ชื่อ แล้วมันจะมารู้เห็นของจริงคือคำว่าปฏิกูลได้อย่างไรถ้าไม่รู้เห็นด้วยปัญญารู้เห็นด้วยสติ มีใจเป็นผู้ทำงานแล้วไม่มีทางรู้ จำเฉยๆจำจบพระไตรปิฎกมันเราไม่ได้ประมาทจบพระไตรปิฎกก็ได้แต่ความจำความจริงไม่ปรากฏในใจถ้าไม่ออกทางภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นปริยัติจึงต้องมีปฏิบัติปฏิบัติและผลของการปฏิบัติก็คือปฏิเวธนะ ปริยัติคือการศึกษา เห็นเราเรียนจากอุปชายะเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนั่นคือภาคปริยัติเรียนแล้วจากนั้นเราก็ดูหนังสือที่นั่นที่นี่เรียนไป ให้รู้วิธีการดำเนินนี่เรียกว่าปริยัติปฏิบัติท่านสอนว่ายังไงเอามาดำเนินเกสาโลมานะขาทันตาตะโจที่จำนั้นท่านจำให้ทำอะไร จำให้มาพิจารณา งาน ดูพิจารณาเกสาเป็นไงโลมาเป็นไงอะไรถนัดใจไม่ว่าแต่เกสาโลมานะขาทันตาตะโจเนื้อหนังกระดูกตับไตไส้พุงที่ไหนดูไปเถอะ มันเป็นกรรมฐานทั้งนั้นแหละรู้ให้มันเห็นชัดแจ้งตามเป็นจริงแล้วมันจะยึดได้ยังไงจิตนี่ เมื่อรู้แจ้งตามเป็นจริงมันปล่อยเองอุปทานมันจะฝังลึกยิ่งกว่า อะไรก็ฝังเถอะ ถอนขึ้นมาเอง ไม่มีอะไรที่จะลึกยิ่งกว่าปัญญา ปัญญาตามผุดค้นขึ้นมาได้หมด นะ อย่าทำ ลุ่มๆดอนๆทำสักแต่ว่าทำวันหนึ่งคืนหนึ่งทำไปไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรไม่มีความจงใจตั้งอกตั้งใจมันแก้ไม่ได้นะแก้กิเลสนะ เอาตายก็ตายตายด้วยการปฏิบัติธรรมนี่ ทุกข์ลำบากลำบนมาโลกก็เคยทุกข์มาแล้วด้วยกันอยู่ที่ไหนมีแต่ป่าช้าเต็มบ้านเต็มเมืองแม้อยู่ในเมืองก็มีป่าช้าจะว่าไงเมนนั่น เราไม่เห็นหรือเมนในโรงพยาบาลก็ป่าช้าเราว่าแต่โรงพยาบาล เป็นเครื่องรักษาคนให้หายโรคโดยถ่ายเดียวหรือคนตายในโรงพยาบาลมีมากยิ่งกว่าที่อื่น จะว่าไง เมื่อมันทนไม่ไหวรักษาไม่ได้มันก็ตายตายแล้วยกออกมาจากโรงพยาบาล แล้วมันดูเฉยเตียงหนึ่งหนึ่งมันคนตายก็กี่สิบกี่ร้อยคน ถ้าเราพิจารณาตามความจริงโรงพยาบาลก็คือป่าช้านั่นเอง เมื่อทนไม่ไหวแก้ไม่ไหวแล้วมันก็ตายตายแล้วก็ออกมา เอาคนนี้เข้าไปอยู่ คนนี้หามาเอาคนนี้เข้าไปอยู่เอาตายไป มันผัดมันเปลี่ยนกันอยู่นี่ว่า นั่นแหละคือป่าช้าดูเอา ออกจากนั้นก็มาเผาตามเมรุตามป่าช้าตามในป่าที่ไหนก็แล้วแต่ มันมีป่าช้าอย่างนั้นแหละ ดูให้มันเห็นชัดเจนที่ นี่แหละครับความจริงมันเป็นอย่างนี้ ไปที่ไหนดูที่ไหน ถ้าดูเพื่อความจริงมีความจริงเต็มโลกเต็มสงสาร เพราะอย่างนี้ในโรงพยาบาลนะยิ่งเด็กตรงนี้จังสุขังนาคา พระจักใจเดินเข้าไปโอ้โหเตียงเป็นแถวอยู่มีแต่คนจนกรอบจนมุมคนจะล้มจะตายร้องครางอืออาอาไม่ได้สติสตังก็มี เดินผ่านไปหน้าสลดสังเวชจะว่าไง นั่น มันดียังไงนะที่พอฉะนั้นทนไม่ไหวก็ตายเนี่ยป่าช้าอย่างนั้น มันเผากันฝังกันไป ถึงใจไม่ตายที่ ร่างกายสุดวิสัยมันก็จมมันลงไปแตกสลายลงไปแต่ใจมันไม่สลายสิ มันก็ประกอบกำเนิดเกิดอีกอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปังนารูปัจจยาสรายุตนะสรายุตนะปัจจยาภัสโสภัสโสภัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทาปัจจยาภโว พระปัจจยาชาตินานเห็นไหมนั่นออกส่วนหยาบแล้วทีนี้ขยายมาขยายมาถึงกันไง ชาติปัจจยาชรามาจรามารังโชกับไปเดรุกรมนสุปายาซา สัมภวันติ เหล่านี้เป็นเรื่องมาจากสมุทัยทั้งนั้นนี่เวลาแปลแล้วนะ คือต่อสืบต่อแขนงมาจากอวิชชาเป็นต้นเหตุเรื่อยมาจนกระทั่งถึงชาติปิตุฆาชราปิตุฆามานำปิตุฆาโซกับเบเดดุกรุนาสุปายาสาปิตุฆา แล้วก็ เอวเมตสะเกวะสะทุกขขันธสะ สมุทัยโยโหตินั่น เราเกวลานั่นคือว่าเราทั้งปวงนี้นะที่สืบเนื่องมาจากอวิชชาจนกระทั่งถึงสุดท้ายนี้เป็นเรื่องของสมุทัยสืบเนื่องมาจากอวิชชาทั้งนั้น นี่สาเหตุที่จะทำให้สัตว์โลกเกิด มันอยู่ในหัวใจคนทุกคนแต่เราไม่ดูมีแต่ไปรูปไปคลำข้างนอกว่าตายแล้วศูนย์แล้วศูนย์อันนี้มันไม่ได้ศูนย์อันพาให้เกิดนี่อวิชชาปัญญาสังขาราถ้าอวิชชาปัญญาสังขารานี่มันศูนย์กับอวิชชายตเววะเสสวิราการนิโรธาสังขารานิโรโทสังขารานิโรทับ แต่วิญญาณนิโรโทเรื่อยไปจนกระทั่งถึง ชาติปิรุฆาจราปิรุฆามานามปิรุฆาโสกะเวเดรุกรุมสุปายาสาปิรุฆาออกนั่นกับเอวเมตตะเกวลาดุขขันธสะนิโรโทโหตินาน ทั้งหมดนี้พอวิชาตัวเดียวเท่านั้นดับไปตายไป เป็นนิโรธ คือดับทุกข์โดยประการทั้งปวง นั่นอวิชชาปัจจยาท่านว่าอย่างนั้นนี่แหละหลักเกณฑ์ของสัตว์โลกเป็นไปตามหลักเกณฑ์นี้ไม่เหนือจากนี้ไปได้เลย เราปฏิบัติมาก็เป็นอย่างนั้นเราหาที่ค้านไม่ได้ เราพูดอย่างอาถรรพ์อวิชชาปัจจยาตัวอวิชชานี่เป็นตัวสำคัญมาก เวลาปฏิบัติไปตีตะล่ำเข้าไปตะล่ำเข้าไปตัดกิ่งก้าน รากฝอยรากอะไรเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงรากแก้วก็คือตัวอวิชชา ถอนพรวดขึ้นมาเท่านั้น ที่ต้นไม้ต้นนี้ตายไม่มีเหลือมันจะเหลือกิ่งเหลือก้านสักขนาดไหนมันจมไปด้วยกันหมดถ้าเราได้ถอนรากแก้วขึ้นมาแล้วหาทาง เจริญงอกงามเปลี่ยนไม่ได้เลยนะ มีข้อเทียบเคียง วิชาก็เหมือนกัน เมื่ออวิชชายตเววเสสวิราคากันหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆพออวิชชาดับอันนั้นก็ดับอันนั้นก็ดับอันนั้นก็ดับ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 เรื่อยไปหมด ไม่มีอะไรเหลือเลยอวิชชาตัวเดียวเป็นเหตุนั่น นี่แหละหลักเกณฑ์ของวัฏจักร ถ้าหากว่าใครจะลบล้างวัฏจักรคือความตาย แล้วเกิดไม่ให้เกิดต่อไปอีก เพื่อจะไม่ให้ตายต่อไปอีกแล้วให้ลบล้างตัวเหตุนี้ให้ได้ อวิชชาปัจจยาสังขารานี้ซึ่งมีอยู่ในหัวใจ ถ้าลบล้างนี้ไม่ได้จะปฏิเสธสักเท่าไรก็ตามว่าตายแล้วสูญไม่มีทางเกิดได้ก็คือผู้นั้นแหละผู้ที่เป็นนักเกิดนักแบกหามกองทุกข์ ที่โลกทั้งหลายเขาไม่แบก หนักยิ่งกว่าผู้นั้นผู้นั้นจะหนักยิ่งกว่าใครทั้งหมด ผู้ที่สำคัญว่าตายแล้วสูญเพราะไม่ได้คิดหน้าอ่านหลังอะไรว่าพบหน้าชาติหน้ามีอยากทำอะไรก็ทำ ทำตามใจชอบความตามใจชอบก็คือเรื่องของกิเลสไม่ใช่เรื่องของธรรม มันจะเอาทำ ดิบทำดีได้ยังไงมันก็ทำตั้งแต่ความชั่วช้าละมกผลคือความทุกข์ทรมานทั้งหลายใครจะเป็นผู้แบกผู้หามถ้าไม่ใช่ผู้ทำใครจะแบกนั่นแหละผู้นั้นแหละจึงว่าจะแบกหนักที่สุด เราเป็นนักปฏิบัติ ให้พิจารณาตรงนี้อย่าลืมตรงนี้ ใครจะว่าอะไรก็ตามอย่าหลงบ้ากับเรื่องบ้าของคนของโลกที่มีกิเลส หนาแน่นอยู่ในหัวใจพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลสพระพุทธเจ้าทรงรู้เรื่องอวิชชาปัจจยา โดยที่พระเจ้าทรงเคยเป็นอวิชชาปัจจยามาแล้วอวิชชาปัจจยาเคยครอบพระทัยพระองค์มาเป็นเวลานาน จนสามารถชำระได้หมดโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหลือ แล้วจึงสามารถประกาศธรรมสอนโลกได้อย่างไม่สะทกสะท้าน นี่รับประกัน ไม่ให้เกิดอีกคืออวิชชาปัจจยา ในขณะที่เรายังในเวลาที่เราปฏิบัติยังไม่เข้าใจเรื่องจิตเรื่องใจนี้มันก็ซ่านไปหมดนั่นแหละความรู้มันเหมือนหมดอีกมีทั้งตัวไม่ทราบจะยึดเอาอะไรเป็นความรู้อะไรเป็นใจอะไรเป็นกายมันก็หอบเอาหมดแบกเอาหมดทั้งกายเนี่ยว่าเป็นตัว ว่าเป็นผู้รู้ ว่าเป็นใจ เวลาปฏิบัติเข้าไปปฏิบัติเข้าไปความสงบใจจากจิตตภาวนาก็ค่อยตะล่อมตัวเข้าไปตะล่อมตัวเข้าไปจิตมีส่วนสงบจิตมีความสงบจิตมีความสงบเด่นดวงน่ะฟังดิเป็นขั้นไป เมื่อเด่นดวงลงไปแล้วก็ทราบได้ชัดพอสมควรตามขั้นของสมาธิเพียงขั้นนี้ก็ทราบได้ว่าจิตเป็นอันหนึ่งกายเป็นอันหนึ่งแล้วทราบแล้วโดยไม่ต้องไปถามใครแล้ว นี่ทราบจากหลักภาวนาที่เป็นหลักรับรองแล้วนั่นเอง ต่อจากนั้นก็พิจารณาทางด้านปัญญา แยกธาตุแยกขันธ์ออก ให้เห็นตามความจริงของมันหนึ่งอนิจจังสองทุกขังสามอนัตตา แต่ละชิ้นอันของร่างกายนี้มีอนิจจังทุกขังอนัตตาครบรอบคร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 บสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการพิจารณาจะหนักในทางอนิจจังก็ตามทุกขังก็ตามอนัตตาก็ตามมันเป็นไปพร้อมกันในไตรลักษณ์ทั้งสามโดยสมบูรณ์ เราถนัดยังไงพิจารณาไปให้มันยังทราบความจริงถึงใจนั้นเถอะ กิเลสมันจะจมลึกขนาดไหนมันถอนออกมาได้หมดนั่น นี่ขั้นปัญญา ตัดขาดจากสิ่งเกี่ยวโยงกับอะไรเกี่ยวข้องกับอะไร ด้วยปัญญาทราบชัดทราบชัดที่ตัดเข้าไปขาดเข้าไปขาดเข้าไปรู้เข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยที่นี่ สมาธิเป็นเพียงว่าตะล่อมจิตเข้ามาสู่ส่วนรวมหรือตะล่อมกิเลสเข้ามาสู่ส่วนสู่จุดรวม แล้วปัญญาผู้แยกแยะเป็นผู้คลี่คลายเป็นผู้ฟาดฟันหั่นแหลกกันลงไปตามประเภทของกิเลสและประเภทของปัญญา มันมีหลายประเภทนี่ ปัญญาเอากิเลสขั้นหยาบปัญญาก็มีเพียงขั้นหยาบเอา ขนาดกันไปขนาดกันไปเอาขั้นกลางขั้นละเอียดละเอียดสุดปัญญาก็ละเอียดสุดตามๆกันไปมันก็ทันกันไป คำว่ากิเลสละเอียดสุดนั่นก็คืออวิชชานั่นเอง ปัญญาที่ละเอียดสุดก็คือมหาสติมหาปัญญา ทันกันนะ แล้วถอนออกหมดไม่มีสิ่งใดเหลือภายในใจเลยนั่นแหละที่นี่ทราบชัดไม่ต้องไปถามใครสาธุพูดไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่อวดไม่ประมาทแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงหน้านี้เราก็ไม่ทูลถามท่านจะทูลถามท่านยังไงความจริงมันเป็นอย่างนี้เหมือนกันท่านก็สอนอย่างนี้แล้วความจริงก็เป็นอย่างนี้แล้วจะไปทูลถามท่านหาอะไร ก็เหมือนกับการรับทานเมื่อต่างคนต่างรับทานครูก็รับทานนักเรียนก็รับทานเราพูดถึงครูกับนักเรียนรับทานร่วมวงกันแล้วเราจะไปถามครูได้ไงการรับทานความอิ่มมันเต็มที่เหมือนกันเลย ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ต้องถามกันแล้วนี่ เรื่องความจริงมันเหมือนกันอย่างนี้จริงไม่ต้องไปถามกัน เพราะมันเหมือนกันอยู่แล้ว นี่ก็ให้มันจริงมันจัง ผู้ปฏิบัติอย่าท้อถอย เราอย่าเห็นอะไรยิ่งใหญ่กว่าธรรม ที่เราจะพึงได้รับผล ในขณะเดียวกันซึ่งเป็นต้นเหตุเราจะเห็นอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งกว่ากองทุกข์ ที่ครอบหัวใจเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะครอบเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ครอบหัวใจเราเป็นของสำคัญให้แก้ลงที่ดวงใจนี้ เอาให้จริงจังสติตั้งปัญญาหมุนตัวไปเวลาพิจารณาให้มันจริงมันจังอย่าทำละหลอกเลยแหละพระพุทธเจ้าไม่ใช่คนหลอกแหละ เอาให้มันจริงจัง เมื่อเห็นอะไรรู้อะไรให้มันถึงใจทุกอย่างถึงใจทุกอย่างถอดไปถอนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดไม่มีสิ่งใดเหลือ เพราะอำนาจของความเพียรเนี่ยสำคัญมาก มีสติปัญญาเป็นเครื่องมือ สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็เห็นจะรู้ที่ใจนั่นแหละ ไม่มีอะไรที่จะเยี่ยมยิ่งกว่าใจไม่มีอะไรที่จะแหลมคมยิ่งกว่าสติปัญญาที่สามารถจะรู้ได้ เมื่อรู้ถึงเหตุถึงผลเต็มเหตุเต็มผลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใจก็สมบูรณ์ เมื่อใจสมบูรณ์แล้วก็หมดความบกพร่องต้องการอะไรในโลกสามนี่ไม่มีอะไรต้องการ อยู่อย่างอิสระเสรี แม้จะอยู่ในขันธ์ธาตุขันธ์จะมีความทุกข์ความลำบากทรมานด้วยโรคภัยไข้เจ็บประการใดก็ตามก็รับทราบมันไปเท่านั้น ไม่มีความดีใจเสียใจ ไม่มีความไปยึดไปถือไปกังวลวุ่นวายอะไรกับมันเพราะก็ทราบแล้วว่า ร่างกายของเราทั้งร่างนี้น่ะ มันมีดินน้ำลมไฟเท่านั้นเอง ใจมาอาศัยดินน้ำลมไฟนี้อยู่เหตุใดจึงจะไปยึดเอาดินน้ำลมไฟมาเป็นตัวล่ะนั่น มันเห็นชัดต้องชัดอย่างนั้นสิอันนี้ธาตุดินอันนี้ธาตุน้ำอันนี้ธาตุลมอันนี้ธาตุไฟอันนี้เป็นอากาศธาตุแน่ อันนี้เป็นมโนธาตุแน่ รู้กันอย่างชัดๆแล้วก็จะไปยึดไปถือกันอะไรกังวลกับอะไรไม่งั้นก็มันจะเรียกว่ารู้ชัดได้อย่างไร เมื่อไปกังวลกับสิ่งเหล่านั้นอยู่ ไม่เรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอด ถึงเวลามันจะไปก็ไปสิ เรียนจบหมดแล้วนี่ เรียนธรรมะก็เรียนเรื่องเกิดจากเจ็บตายนี่ไงจะเรียนเรื่องอะไรรู้เกิดจากเจ็บตายก็คือรู้ธรรม เมื่อรู้เต็มภูมิแล้ว มันก็หมดปัญหา ทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่ทั้งที่มันอยู่ปกติทั้งที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งที่มันจะตาย รู้เท่าทันทุกอย่างรอบตัว ป่าช้าไม่มีในจิตที่นี่ มีก็มีแต่ป่าช้าของกายตายแล้วก็ไปเถอะไม่เห็นผิดแปลกอะไร ถ้าดินน้ำลมไฟเดินไปก็เหยียบดินเหยียบน้ำเหยียบลมไฟไปอยู่แล้ว ในตัวของเราก็ดินน้ำลมไฟถ้าอันนี้เป็นอัศจรรย์ก็ดินน้ำลมไฟทั้งหลายก็อัศจรรย์หมดแล้วที่ มันก็เท่ากันนั่นเองพิจารณามันเห็นความเป็นจริงเสมอกันอย่างนั้นเลย พูดเรื่องเขาเลยรู้สึกเหนื่อยเอาละเอาแค่นี้ก่อนท่านปัญญาอธิบาย